สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคนเล่นกล้องกันอีกครั้งนะครับ เอ่อคลิปก่อนๆเนี่ยเราพูดกันไปถึง มุมกล้องครับมีพวกมุมตานกพวกมุมตาหนอนอะไรทำนองนี้นะครับแต่สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของภาพใกล้ๆนะครับบางคนก็ถ่ายภาพ เอ่อไกลๆหรือภาพธรรมดากันก็เคยนะครับแต่ว่าภาพหนึ่งที่มันน่าสนใจมากเลยนะครับคือภาพที่จ่อใกล้ๆครับ ข้อดีของการถ่ายภาพจ่อใกล้ๆคือเราได้เห็นรายละเอียดเล็กๆนะฮะบางทีถ้าเกิดเรามองจากไกลๆเราไม่เห็นนะฮะอ่ะเรามาดูตัวอย่างของภาพใกล้ๆกันเลยนะครับภาพแรกก็เป็นภาพแมวนะครับบังเอิญเห็นแมวเขามองขึ้นไปบนฟ้านะครับก็เลยใช้กล้องซูมถ่ายเข้าไปครับสำหรับผมผมมองว่าเขากลัวนกอะไรอย่างเงี้ยฮะตัวตัวนี้ก็เป็นนกแก้วที่ผมเลี้ยงเอาไว้เองครับถ่ายง่ายเพราะว่าสนิทกันก็เรียกเขามาใกล้ๆครับแล้วก็ถ่ายภาพอย่างเงี้ยครับ ก็ถ่ายใกล้ๆก็จะเห็นจะงอยปากเขาเห็นตาเขาเห็นสีสันอ่ามีสีเขียวแซมตรงปีกหน่อยนึงอ่าอะไรเงี้ยน่ารักดีครับ <laughs> ต่อไปก็เป็นอืมอันนี้ถ่ายยากครับเป็นแมลงวันครับ แมลงวันมันไวครับตามันเป็นสับปะรดเลยมันเห็นเราไปถ่ายใกล้ๆมันบินหนีแน่นอนครับก็ซูมไปถ่ายปกติเราจะไม่เห็นลายปีกแมลงวันละเอียดแบบนี้นะครับตอนนี้เราดูมันได้แบบนิ่งๆใกล้ๆเลยแล้วถ้าเกิดว่าดูในมือถือก็เอานิ้วถ่างดูตัวมันใกล้ๆได้เลยครับ มดนี่ก็เหมือนกันนะครับเวลาไปถ่ายก็ ระวังมันกัดด้วยนะครับเพราะว่าเท้าเราอาจจะไปเหยียบรังมันแล้วมันกรูกันมานี่ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้เป็นมดอะไรสักอย่างมดมดตำมดง่ามอะไรทำนองนี้ครับ ปลูกดอกรังจืดไว้แล้วก็เขามาตอมเกสรของดอกรังจืดภาพใกล้ๆมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ เออเราเห็นมดตัวเล็กๆแบบเต็มจอเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นแมงมุมในป่าเขาสะเมานะครับโอ้ยตัวแบบใหญ่น่ากลัวแล้วก็ตรงเขี้ยวเขาอะครับมีแซมแดงๆน่าจะมีพิษด้วยนะฮะถ้าไปกัดโดนพวกตัวเหยื่อพิษมันจะไปช็อกสัตว์อะทำให้เหยื่อมันแข็งตัวแล้วก็ถูกจับกินดูดลงดูดเลือดโอ้ยน่ากลัวตัวใหญ่นะตัวเท่าฝ่ามือเลยนะครับเท่าฝ่ามือคุณเนี่ยเออก็ถ่ายง่ายครับแต่ว่าก็ต้องระวังมันด้วยมันขวเขี้ยวมันแดงๆนะครับ อันนี้เป็น ใบไผ่นะครับ ไปถ่ายที่น้ำตกนะครับก็เห็นแบบเอ้ยเขาสวยกำลังดีเลยแหละผมก็เห็นก็เลยถ่ายมาครับด้านหลังก็เป็นน้ำนะครับแต่ว่าพอถ่ายชัดตื้นใกล้ๆแล้วเนี่ยน้ำมันก็เลยเบลอครับเห็นแต่ใบไม้ชัดๆเนี่ยฮะ อันนี้ดอกโป๊ยเซียนนะครับตอนสายๆแดดจะลามเลียมาก็ เออเอากล้องไปถ่ายใกล้ๆนะครับปกติมันมีหลายดอกมากเป็นช่อๆๆดูรวมๆกันนะครับตอนนี้เราจะดูแบบดอกไม่กี่ดอกนะเอาดูจะๆเต็มๆจอไปเลย อันนี้เป็นดอกบัว นะครับ ก็ขึ้นมาหลายดอกเลย แต่มีดอกเดียวครับที่มีผึ้งมาตอม ก็ไปถ่ายก็ระวังผึ้งมาต่อยด้วย อันนี้พอเราถ่ายใกล้ๆเราก็จะได้แบบเห็นภาพที่มันค่อนข้างใกล้นะครับ ปกติเรามองไกลๆเนี่ย แต่พอมันเป็นภาพถ่ายอ่ะ เราสามารถจะเห็นใกล้ๆได้ด้วยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะ ถ้าเกิดฝนมันตกทั้งคืนนะครับ เช้ามานี่ถ่ายอะไรได้ง่ายหมดเลยนะครับ อย่างตอนนี้เปิดมาแค่หน้าบ้านเลยครับ โอ้โห ตรงราวหน้าต่างนี้แบบ โอ้โห น้ำเกาะราวไปหมดเลยครับ ผมชอบฟอร์มของไอ้เม็ดกลมๆของน้ำเนี่ยครับ มันสวยดี อันนี้ก็เหมือนกัน โอ้โห ไปตรงไหนตรงไหนตอนเช้าๆ ถ้าเกิดเมื่อคืนฝนตกหนักนะ ถ่ายภาพง่ายมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกสดชื่นด้วย ดอกอะไรไม่รู้ว่าสีม่วง ดอกเขาชุ่มฝนมากๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ ดอกลีลาวดีแดงครับ โอ้โห แบบเมื่อคืนโดนฝนจะไปเต็มๆ <laughs> เช้ามาก็ดูแบบชุ่มน้ำเลยแหละ สดชื่นดีครับเวลาเห็นละ ดอกไม้มั่งใบไม้มั่งครับ โอ้โห ชุ่มฝนนะครับ ช่วงนี้แบบฝนตกหนักหลายวันติดต่อกันนะ เป็นอย่างนี้ทุกวันหาถ่ายง่ายมาก เออ ภาพใกล้ใกล้นะครับ บางทีเห็นทศกัณฐ์หัวยาวๆ แต่พอเรามาดูตรงใกล้ๆเนี่ย ทีนี้ก็จ่อตรงเฉพาะหน้าครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดเช่นเขี้ยว เช่น เอ่อ ดวงตาที่มีลายตรงโค้งตรงคิ้วตรง อ่า เขี้ยวยักษ์เขาอะไรเงี้ยฮะ ก็จะเห็นรายละเอียดนี่คือประโยชน์ของภาพใกล้ๆครับ อันนี้ก็เป็นภาพ อ่า คนให้เขาแหวกใบไม้แล้วโผล่ตามาครับ ก็ถ่ายเนี่ย นานๆเราก็จะเห็นภาพ ภาพพวกนี้มันก็เลยดูมีเสน่ห์ครับ ภาพใกล้ๆเนี่ยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ จริงๆมันก็มีปากกาสีเงินวางอยู่เต็มหมดเลยครับ ผมต้องไปหาปากกาสีแดงมาเพื่อเป็นตัวเตะตาตัวสะดุดตานิดนึง เอามาวางไว้แล้วก็เอาไว้ตรงหน้ากล้อง อันนี้ใช้กล้องคอมแพคด้วยแหละนะครับ ถ่ายห่างอยู่ประมาณสักฟุตกว่าๆเองฮะ ก็ชอบแบบแดดลงแรงๆ แล้วก็มีที่ลาย contour น้ำนี่มันคล้ายๆใบโพธิ์อ่ะ มีความรู้สึกว่าเป็นใบโพธิ์นะ เออ เห็นไหมภาพใกล้ๆแล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ย มุมใกล้ๆมันทำให้ภาพมันมีเสน่ห์ น่าดู อันนี้ไข่ก็แบบนานๆเราจะเห็น อ่า รายละเอียดของเปลือกไข่นะครับ เต็มๆนะฮะ เนี่ยเห็นเต็มลูกเลย เต็มตาเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นไฟดิสโก้ครับ ไฟมันจะพลิกพลิบแสงสีมันสวยดีครับ ถ่ายไกลๆก็ไม่ได้อะไรครับ พอถ่ายใกล้ๆแล้วมันสวยน่าดูครับ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาไม้ตินตินนะครับ ตัวนี้โอ้โหแพงมากนะครับ ก็ ถ่ายตอนที่แดดลงสวยๆพอดีเลยครับ ก็ถ่ายใกล้ๆเขาด้วยนะฮะ ก็เนี่ยคือมันดีกว่าเราถ่ายไกลๆตัวเล็กๆนะครับ นี่นี่คือถ่ายนะเต็มๆกล้องเลยครับ เต็มจอเลย อ่าก็เวียนกลับมาครบที่ตรงแมวรูปเดิมแล้ว เออก็อยากให้คุณผู้ชมกลับไปลองใช้กล้องถ่ายภาพใกล้ๆดูบ้างนะครับลองถ่ายภาพใกล้ๆดูครับแล้วส่งมาให้ทางรายการคนเล่นกล้องดูบ้างก็ดีนะครับอ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการคนเล่นกล้องกันในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการคนเล่นกล้องก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ